ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blade Ball นั่นเองนะครับ ซึ่งอ่า คือแบบ map เนี้ยมันดังมากๆเลยใช่ไหม ถ้าคุณ search ไปว่า Blade Ball คุณก็จะเห็นยูทูบเบอร์เขาเล่นหลายคนมาก ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ไปเล่น ตอนหลังอะไรแหละคือ เก็บสะสมเงินจนมาได้ถึงสามร้อยสิบเก้า แล้วผมก็มี skill นี่พารา ฟอร์มแล้วก็ skill ล่องหน skill เอ่อ เทรเดอร์แดช นะแล้วผมก็สุ่มดาบได้ดาบทองนะเนี่ยครับ นี่ดาบทองไว้ซอสนะครับ ไว้ซอสโอ้โห วุนซอส แล้วที่ผมทำ bug ไปนะครับเนี่ย bug ตรงเนี้ยมันยังอยู่นะครับเนี่ยทำให้ดูเนี่ยเนี่ยมันยังอยู่นะหัวก่อนเลยมันยังอยู่นะ เพื่อมีคนทำตามผมนะเอ๊ะ เขาไม่ได้ทำสิ ครับ แต่ผมจะไม่สุ่มแล้วกันนะผู้ชมอ่า โอเค อ่าตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นโหมดคลาสสิกนะครับ ซึ่งจริงๆผมตีรัวเป็นนะอ่าตีรัวตีรัวรัวรัวเร็วเร็วรัวนะครับ เดินมาถึงก็ ครับ skill หน่อยละกัน มาเริ่มก็ใช้ skill เลยนะซูมไกลๆหน่อยให้มันจะได้เห็น ง่ายขึ้นนะ ได้เห็นง่ายๆขึ้นนะโอเคไหม แค่ผู้ชม มาแล้วมาแล้วโหอยู่ใกล้อ่ะ อยู่ใกล้โดนผมนะเนี่ย นี่หนึ่งทีไป โอเค อ้าวหนึ่งคิว เคเคคุณ เรียกผิด อ้าวหนึ่งคิวอีกแล้วครับ อ้าว โอ้ยมุย เอาเดเดเอาเด อ้าว ฮะ อะไรวะ คือ ฮะ easy โบเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวเราก็ตาย แล้วอย่าเพิ่งพูดตบปากตัวเอง ไม่เอาดิเรากำลังเล่นอยู่ เอ้า อะไรวะ นี่เอา อันทีเบิลนะครับ อันทีเบิล โอ้โห ตัดนานแน่ๆเลยนะ ตัดนานจริงเปล่า คือผมชนะ คือผมชนะมาห้ารอบนะครับ ถ้า ถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ใครอยากเล่นนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นกับผมนะ เออแป๊บนึงนะ ถ้าอยากเล่นกับผมนะ พิมพ์คำว่า เอ้ย เดี๋ยวรอให้จบแบบนี้ก่อน อ้าวโน้ม คลิปแล้ว ตายจนได้ โอเค ตายผมก็จะบอก เอ้ย โอเค โอ้โห อ่า น่าเกลียดอะ ถ้าถ้าใครอยากเล่นกับผมนะ พิมพ์คำว่า J A T J A T U R A P A T แล้วก็ขีดข้างล่าง แล้วก็ศูนย์เก้านะครับ แบบนี้นะ เนี่ย ตรงนี้แหละ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นก็จอยเข้ามาได้นะครับ แต่เพื่อนเยอะแล้วอะ <laughs> เพื่อนเป็นหนึ่งร้อยคนเลย เกินไปไหม เดี๋ยวค่อยลบออกก็ได้ เพื่อนที่ไม่ค่อยสำคัญอะ ครับ อ้าว นึกว่าจะได้เล่นสักที ไม่ได้ตีเลยเนี่ย อืม เร็วๆ อ่า ได้ตีสักที อ้าว ป้าบ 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 ชึบ ไม่ใช้ก่อน เอ้า ไม่ใช้อ่ะ พรีเมียมตาย อะไรวะเนี่ย พรีเมียมยังตายอ่ะ โอ้โห แล้วผมเนี่ย โคตรเท่ซะด้วยดูดิ อย่าพูดเท่อย่าพูดเท่ โอเค ได้ได้ มา นะครับผม เออ เอ้า ตาย เอ้า กดแล้วนี่ว่ะ เออ ตาย ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ผมขี้เกียจเล่นไง เออ ไปแล้วผม บ๊ายบาย ยู